สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เข้าวันที่ สิบสี่ แล้วนะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับ ท่วมตั้งแต่วันที่ห้านะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ แล้ว เก้าถึงสิบ วันแล้วนะครับ ก็ อ่าบริเวณตรงนี้ก็คือตั้งแต่หลังบ้านต้อมไปโซนตรงนี้เป็นที่รองรับน้ำนะครับ ต้องบอกงี้ว่าถ้าใครมาทำในช่วงจังหวะที่น้ำพังน้ำท่วมมาเนี่ยไม่เหลือนะครับ แต่ถ้าสูงขึ้นไปที่ต้อมบินขึ้นไปดูเนี่ย อ่าค่อนข้างที่จะเป็นที่สูงแล้วนะครับ เป็นที่สูงที่ อ่าน้ำท่วมแล้วก็ไหลผ่านลงมาได้เลยนะครับ ไม่เกิน สามถึงสี่ วันก็แห้งนะครับ แต่ของที่ต้อมน่ะก็คือมันเป็นที่ลุ่มเนาะที่ต่ำว่างั้นเถอะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าคลองที่ว่าน้ำจะไหลมานะครับ เป็นอ่าเหมืองอย่างนี้ดีกว่าเนาะตรงนี้ก็คือเริ่มแห้งแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้พังก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงเขียวๆนี่เขาเป็นอ่าพื้นที่สูงนะครับเขาก็ไม่เสียหายนะครับ ต้นข้าวเขาก็สูงแล้วนะครับ มีเป็นบางพื้นที่ที่อ่าเขาเรียกว่าโดนน้ำท่วมนะครับ บริเวณอ่าแถวโซนของลาดยาวทุ่งแม่น้ำนะครับ ก็เป็นโซนตรงนี้ต้อมมาถ่ายก็คือเป็นโซนหลังบ้าน นะครับ จะดูระดับน้ำจะดูว่าวันวันหนึ่งอ่ะเขาลดมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ต้อมมองนะครับ วันนี้ที่ได้เดินดู น้ำลงนะครับ เมื่อวานขึ้นมันขึ้นขึ้นลงลงครับอ่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่ส่วนโซนตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปก็คือน้ำน้ำเริ่มเอ่อนะครับ คือหมายถึงว่าตรงนี้เริ่มเริ่มจะต่ำหน่อยแล้วแต่ก็ยังไม่ต่ำขนาดนั้นจะมาต่ำโซนตั้งแต่ใกล้บ้านต้อมนะครับ ตรงนี้เขาก็อ่าเขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวไปบ้างแล้วนะครับ บางแปลงก็ท่วมเหมือนต้อมเหมือนกัน เห็นเขียวๆอยู่ไกลๆก็ยังมีเป็นแปลงสองแปลงที่ว่ารอดเพราะว่าค่อนข้างที่จะสูง ส่วนตรงนี้เป็นสระนะครับ แล้วก็หลังบ้านต้อมตรงนี้นะครับ ก็คือท่วมทั้งหมด เนี่ยครับ มันจะมีของน้าที่ว่าหว่านแล้วข้าวยังน้อยนะครับ เดี๋ยวต้อมจะบินไปดูนะครับตัวตรงเนี้ยอย่างที่บอกครับเป็นที่ลุ่มนะครับ เป็นที่น้ำลงมานะครับ บริเวณตรงนี้ทั้งหมดที่ต้อมบินเนี่ยคือค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับ ตรงนี้เขาก็หว่านแล้ว แล้วอันนี้ก็ข้าวเหลืองยังไม่ได้เกี่ยวอีก นะครับ ก็เกิดการเสียหายนะครับ เอาใจช่วยนะครับ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ ท่วมมาเป็นสิบวันแล้วนะครับ เป็นสิบวันแล้วก็ยังอยู่ในระดับที่ อ่าทรงตัวกับ อ่าขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่ไม่เยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านต้อมเป็นนาแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เหลือแต่น้ำนะครับ ส่วนอ่าการอัปเดตนะครับ วันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะอ่าเขาเรียกว่าดีขึ้นนะครับ เพราะน้ำเริ่มลดลงนะครับ น้ำเริ่มลดลงนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงต้อมจะมา อัปเดตนะครับ สถานการณ์เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับส่วนของหลังบ้านนะครับอ่าลาดยาวทุ่งแม่น้ำน้อยนะครับว่าอ่าจะลดมากน้อยขนาดไหนสำหรับอ่าระดับน้ำนะครับ